สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ วันนี้เอานอกพื้นที่มานะคะ วันนี้มี ห้า พลังบวกดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรา มาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อที่หนึ่ง พลังของความสุข ทำตัวเองให้มีความสุขสดใสไว้เสมอเลยนะคะ ยิ้มให้ตาเป็นประกาย เรื่องไม่ดีทั้งหลาย ทิ้งไว้กับอดีต อย่าเอาความโกรธ ความเครียด หรือความเศร้ามาทำลายความสุขในปัจจุบันของเรานะคะ เลือกรับ เลือกรับข้อมูลข่าวสารเฉพาะเรื่องที่ดีๆ อยู่ห่างๆคนที่คิดลบ พูดลบ ให้ฝึกคิดบวกบ่อยๆ และมองโลกในแง่ดีไว้เสมอนะคะ ข้อที่สอง พลังของความรักความเมตตา ให้ความรักและความเมตตาแก่ทุกคนที่เราพบเจอเลยนะคะ ให้รอยยิ้มที่อบอุ่นและความจริงใจ ให้คำพูดอันไพเราะ ให้ความใส่ใจ ไม่มีใครทำให้เราเสียใจ ให้อภัยเขา ใครที่ทำให้เราเสียใจเราก็ให้อภัยเขา เพราะว่าหากเขาทำผิดกฎแห่งกรรมก็จะลงโทษเขาเอง อย่าเอาตัวเราไปผูกกฎกับเขา อวยพรให้เขาอ่ะมีชีวิตที่สวยงามไปเลยนะคะ ข้อที่สาม พลังของความดี ช่วยเหลือใครได้เราก็ให้ช่วยเหลือไปเลยนะคะ เอื้อเฟื้อใครได้ก็ให้เอื้อเฟื้อ แต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน แล้วก็ทำงานในหน้าที่ของตัวเองเนี่ย ให้ดีที่สุด ทำดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง พูดถึงคนอื่นในทางที่ดีเสมอ และให้ทำดีโดยไม่ต้องหวัง ผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวผลแห่งความดีนั้นจะตอบแทนกลับมาทีหลังแน่นอนค่ะ ข้อที่สี่ พลังของความกตัญญูรู้คุณ แล้วก็อย่าลืมกล่าวคำว่าขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามา ขอบคุณสามีภรรยา บุตรธิดาที่น่ารักของเรา ขอบคุณเจ้านายที่ให้โอกาสเราทำงาน ขอบคุณลูกน้องที่ช่วยเหลืองานเราเป็นอย่างดี ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อของจากเรา ขอบคุณธรรมชาติที่มอบสิ่งดีๆให้กับเรา ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้ความรู้และผู้คนบนโลกใบนี้ ข้อที่ห้า พลังของความกระตือรือร้น เดินเหิน เคลื่อนไหวร่างกายให้รวดเร็ว ทำอะไรเนี่ยให้มันกระฉับกระเฉงเข้าไว้นะคะ มีพลังชีวิตที่เต็มเปี่ยม มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ พูดจาฉะฉาน ชัดถ้อยชัดคำ ทำอะไรก็ให้ว่องไวขยันขันแข็ง ทำงานเสร็จอย่างรวดเร็ว และคุณภาพดีเลิศ เกินคาดหมาย ให้บริการแก่ผู้อื่นด้วยความฉับไวกระตือรือร้นเต็มใจ หากทำได้ทั้งห้าข้อนี้ จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาเราอย่างง่ายดาย และน่าอัศจรรย์มากเลยนะคะ เมื่อเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบเนี้ย ล้วนต้องแสวงหาสิ่งที่เรียกกันว่า ความสุข หรือความอิ่มเอิบใจกันแทบทุกคน เพราะไม่มีใครที่จะชอบความทุกข์หรือทรมานใจเป็นแน่ สำหรับชีวิตที่มีความสุขเป็นอย่างไรนั้น ตรงนี้ยากที่จะบอกได้ เพราะแต่ละคนมีมาตรฐานความพอใจ อันจะนำมาซึ่งความสุขแฮปปี้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีความสุขไว้นะคะ อย่าลืมมีความสุข ทำทุกวันให้มีความสุข แล้วก็แฮปปี้กับมัน แฮปปี้กับสิ่งที่เราทำอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวเราเอง สำหรับวันนี้ก้อยก็ฝากคลิปไปแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ฟังกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ